พรรคส้มเรียกว่าแหวงแหวงหรือไอ้แหวงเป็นใครแสวงบุญมีเนี่ยสนิทสนมกับพรรคภูมิใจไทยคนบุรีรัมย์มีสายสัมพันธ์อันดับหนึ่งกับบ้านใหญ่บุรีรัมย์ตระกูลชิดชอบตั้งแต่ปู่ชัยชิดชอบผมพูดมาหลายปีแล้วจำได้ไหมครับคดีหัวสวสองพันหกสิบเจ็ดนายแสวงเป็นหัวหอกสำคัญในการยืนยันว่าต้องประกาศรับรองผลไปก่อนนายแสวงถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าดึงเรื่องทำให้กระบวนการล่าช้าจนกระทั่งอนุทินขึ้นมาเป็นนายกด้วยการสนับสนุนพรรคประชาชนกกตคือผู้ควบคุมการเลือกตั้งรับเงินมา หกพัน ล้านบาทจัดพิมพ์บัตรเลือกตั้งเอาเงินมาใช้ทางด้านเทคโนโลยีในการทำเว็บไซต์ที่มาอ้างว่าติดขัดติดขัดตั้งสองชั่วโมงสามชั่วโมงหน่วยงานที่ต้องรับผิดชอบต่อการเลือกตั้งอีกหน่วยงานนึงคือกระทรวงมหาดไทยหน่วยเลือกตั้งต่างๆในต่างจังหวัดนั้นอยู่ภายใต้การดูแลของนายอำเภอผู้ว่าราชการจังหวัดซึ่งขึ้นโดยตรงกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายอนุทินชาญวีรกุล สามสี่ เดือนก่อนเลือกตั้งนายอนุทินโยกย้ายระดับผู้ว่าราชการจังหวัดสองรอบหลักใหญ่มีคนร้อยคนได้บัตรสองใบก็ต้องสองร้อยใบบัตรแม่งหายไปสามสิบใบหายได้ยังไงก็ทุกคนเข้าคูหาต้องได้สองใบทุกคนมันหายก็เพราะว่าแม่งโกงนี่ผมไม่ได้พูดเข้าข้างพรรคประชาชนกูไม่ได้เข้าข้างมึงนะมึงอย่ามาดีใจแต่เอาความจริงเป็นตัวตั้งเพราะฉะนั้นแล้วอนุมานได้ว่าพรรคภูมิใจไทยได้คะแนนเสียงหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเสียงตามกติกากกตแต่ไม่มีความชอบธรรม